สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Honda Civic FD นะครับ ตัวนี้จะเป็นโฉมนางฟ้าตัวรถปี 2006 เครื่อง 1,800 ซีซีนะครับ รถคันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ ไมล์เพียงแค่ 185,000 โลเท่านั้นเองนะครับ ไมล์แท้เดิมเลย เจ้าของเดิมเนี่ย ก็ยังมีเข้าศูนย์อยู่บ้างนะครับผม รถคันนี้ 3 ลำดับนะครับ รถเล่มเอกสารพร้อมโอน ภาษีไม่ขาด เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับ ยางปี 23 ล้อเดิมขอบ 15 นะครับ นี่ครับยางปี 23 นะครับ รถก็มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะครับ โดยรวมยังสวยอยู่ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ รถโครงสร้างเดิมๆเลย ไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆนะครับ เอกสารชุดโอนเนี่ย พร้อมโอนได้ทั่วประเทศนะครับ ภาษีหมดปี 68 เดือนกุมภาพันธ์วันที่ 27 นะครับ หลังคาไม่มีด่างซีด แล้วก็ตัวกระจกบานหน้าก็ยังคงเป็นกระจกเดิมโรงงานนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติทั้งคันนะครับ เล่มคู่มือบุ๊คเซอร์วิสก็ยังมีให้ครบครับผม กุญแจก็จะเป็นรีโมทออกจากโรงงานมานะครับ กุญแจมี 1 ดอกถ้วนนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะมีรอยเบียดอยู่นิดนึง นี่นะฮะชายบันไดด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับ นี่แล้วก็จะมีรอยตรงนี้นิดหน่อย จะมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้ด้วยนะครับ ท้ายนี้เดิมๆเลย ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ หลังคาไม่มีด่างซีดนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้สำหรับรอบคันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปรับชมภายในกันต่อ ตัวนี้จะเป็นตัวมี Airbag ABS แล้วนะครับ นี่นะฮะ ภายในก็ยังเป็นหนังสีเทาเดิมโรงงานนะครับ สภาพโดยรวมก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับผม นี่นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูแบบเบาะแถวหลังกันต่อ นี่นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวรับชม ภายในกันต่อเลยพวกระบบไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตบิดกุญแจก่อน กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบนะครับ โอเคครบทั้ง4บาน กระจกมองข้างนะครับ พับเข้ากางออกได้ตามปกติครับผม แล้วก็ปรับทิศทางการมองเห็นก็ใช้งานได้ครบครับ ทั้งสองฝั่ง โอเคไมล์คันนี้จะอยู่ที่ 185,000 อย่างที่ผมแจ้งนะครับ อันนี้จะเป็นใบถ่ายน้ำมันเครื่องโอเคสักครู่หนึ่ง นี่นะฮะ ปึ๊บ อันนี้ใบถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับอันนี้จะเป็นของ Honda จังหวัดที่ลูกค้าอาศัยอยู่นะครับก็จะเป็น Honda ราชบุรีนะครับ อันนี้ในส่วนของเข้าศูนย์ถ่ายน้ำมันเครื่องล่าสุดเนี่ยก็ปี66นะครับผมแล้วก็รอบถัดมาก็จะเป็นศูนย์บริการแถวบ้านนะครับ นี่เลย น้ำมันเครื่องก็ยังอยู่ในระยะนะครับ ถ้ายึดจากตามใบ มีอะไรอีกเนาะ โอเคสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอเนี่ยผมวางไว้ก่อนละกันเดี๋ยวมันจะช้านาน เดี๋ยวผมสตาร์ท เครื่องยนต์ให้ฟังเสียงกันดูนะครับเดี๋ยวให้รถไปก่อนสักครู่หนึ่งอันนี้ก็จะเป็นเก๊ะในส่วนของ ฝั่งผู้โดยสารนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกกระเป๋าคู่มือ ต่างๆนะครับคันนี้ใบเสร็จ ออกรถยังมีอยู่นะครับผม นี่นะครับเปิดประตูอยู่นะครับ สตาร์ทนิ่มๆเงียบๆเลยทีเดียวติดนะครับผมไม่ต้องลากยาวใดๆไฟหน้าปัดเรือนไมล์ก็ไม่มีค้างโชว์ใดๆนะครับ แอร์เย็นปกติครับผม ระบบความร้อนไม่มีปัญหาใดๆนะครับคันนี้ก็เกียร์เข้าเปลี่ยนนี่ไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับ ขึ้นเหนือลงใต้เดินทางไกลออกตกสบายๆครับ นี่ฮะ สังเกตที่กระจกด้านหลังนะครับก็ยังมีตัวสติกเกอร์โครงสร้างตัวถัง G-Con ก็ยังคงติดอยู่นะครับทั้งสองฝั่ง เนี่ยครับผมโอเค โดยรวมภายในก็ประมาณนี้เก๊ะ ต่างๆก็ยังคงอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ FD เนี่ยต้องบอกว่าภายในเนี่ยค่อนข้างจะ มีจุด ใช้งานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้ใส่เหรียญใส่แก้วอะไรได้หมดเลยแล้วก็จะมีช่องตรงใต้คอนโซลแอร์อีกจุดหนึ่ง แล้วก็จะมีเท้าแขนด้วยนะครับผมโอเคก็ยังคงสภาพดีล็อกได้ตามปกติอ๋อเซ็นทรัลล็อกนะครับ ก็ใช้งานได้ตามปกติเช่นเดียวกันทั้งคันครับไปเดี๋ยวผมพาไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับอ๋อ อันนี้ก็จะเป็นพวกบังแดดนะครับพวกกระจกฝาครอบอะไรก็ยังคง อยู่ดีนะครับผมไม่มีห้อยร่วงตกหล่นนะครับอันนี้สติกเกอร์ในส่วนของน่าจะเป็นพวกล็อตผลิตนะครับก็ยังคงอยู่ ไฟเพดานนะครับ อันนี้เจ้าของเนี่ยหลังๆไม่ค่อยได้ใช้ฮะเพราะว่าตอนแรกใช้ไปเรียนหลังๆก็คือเรียนจบแล้ว นี่ครับบังแดดก็ยังคงอยู่สภาพดีนะครับทั้งสองฝั่ง มีอะไรอีก ภายในก็มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานทั่วไปนะครับผมโดยรวมยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ป่ะเดี๋ยวรับ ชมห้องเครื่องกันต่อเลย นี่นะ โอเค นี่ฮะเบาะก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้าง พวงมาลัยยังเป็นผิวเดิมออกจากโชว์รูมมานะครับออกจากโรงงานมาเลย ก็ถ้ามีอะไรตกหล่นสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 0870541266 ครับ รับชมมุมกว้างกันก่อน แบตเตอรี่ก็ยังคงอยู่สภาพดีนะครับผม สตาร์ทชิ่งทีเดียวติดไฟแรงๆเลย เครื่องยนต์เดินเรียบนิ่งเงียบนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอนะครับผม โอเค นี่ครับสติกเกอร์ตรงคันหน้าก็ยังคงอยู่นะครับ ฝากระโปรงบานหน้าก็ยังเป็นเดิมโรงงานนะครับ พัดลมคู่หน้าก็ติดปกติครับผมเดี๋ยวผมไปเปิดสวิตช์พัดลมให้ดู นี่ครับ ติดคู่ปกตินะครับผม แอร์ก็เย็นปกติ ไปเดี๋ยวผมพาไปรับชมด้านท้ายกันต่อ เดี๋ยวขออนุญาตดับรถไปก่อนละกัน ด้านท้ายก็ยังคงไขเสียบกุญแจเปิดได้ตามปกตินะครับ เนี่ยด้านท้ายสติกเกอร์พวก เคลือบสีแล้วก็พ่นกันสนิมก็ยังคงอยู่นะครับ โอเค รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ย้ำกันอีกทีรถคันนี้เครื่อง 1,800 ซีซีนะครับผมรถ3ลำดับนะครับ ท้ายก็เดิมๆเลยไม่มีชนนะครับ โอเคฝั่งนี้ละกันดูต่อเลย นี่ก็จะเป็นรางน้ำเดิมเลยนะครับผมเหรียญกันกระแทกด้านท้ายก็ยังคงมีอยู่นะครับ ทั้งสองฝั่งโอเค ฝาท้ายน็อตอันนี้ไม่เคยแกะครับ ในส่วนของด้านหน้าพวกฝากระโปรงพวกอะไรเงี้ยก็มีแกะ service ริ้วรอยจากการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆครับผม โอเค เครื่องยนต์เดิมโรงงานนะครับผมเต็งตรงเลขตัวถังอันนี้เลขตัวถังเพจก็ยังคงอยู่นะครับยังไงฝากไปด้วยครับท่านที่หาใช้งานอยู่นะครับ Honda Civic FD ปี 2006 นะครับรถไม่เคยติดแก๊สเล่มเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับยังไงฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ